คุณรังสิมันต์โรมยังได้เปิดเผยเรื่องไทยเทาร่วมมือกับจีนเทานะครับ เอาประโยชน์โกยประโยชน์เข้ากระเป๋าบ่อนทำลายประเทศหดหู่ปล่อยตั้งโครงการบังหน้านะครับ ในสภาเมื่อวันที่15นะครับคุณรังสิมันต์โรมยังได้เปิดเผยเรื่องของการค้ามนุษย์แล้วก็การเอาผลประโยชน์ของชาติเนี่ยนะครับ เข้ากระเป๋าตัวเองด้วยนะครับเป็นมหากาพย์ในซีรีส์เดียวกันคือซีรีส์ที่ชื่อว่าไทยเทาร่วมมือกับจีนเทานะครับเอาประโยชน์โกยประโยชน์เข้ากระเป๋าบ่อนทำลายประเทศหดหู่ปล่อยตั้งโครงการบังหน้านะครับ ค้าอวัยวะนะครับแล้วก็บอกให้ประชาชนทุกคนเชิญชวนกันนะครับ ต้องเรียกร้องต้อง ทวงคืนสิทธิ ของประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ ให้มาช่วยกันตรวจสอบเรื่องเหล่านี้แล้วก็ช่วยกันซักฟอกให้เกิดความขาวสะอาดจริงๆเสียทีนะครับโดยในเวลาที่คุณสุภชัยโพสุเป็นประธานในสภานั่นแหละครับช่วงเวลาเดียวกันคุณโรมนอกจากพูดเรื่อง แรกไปแล้วนะครับประเด็นที่2ก็ยังพูดถึง นะครับการซักฟอกนะครับพลเอกประยุทธ์ต่อเนื่องนะครับในการอภิปรายตอนหนึ่งเนี่ยได้ระบุด้วยนะครับบอกว่าทุนจีนสีเทาเนี่ยปรากฏว่าย้ายถิ่นฐานเข้ามาเพื่อประกอบมิจฉาชีพนะฮะไม่ได้ประกอบอาชีพธรรมดานะครับประกอบมิจฉาชีพกอบโกยผลประโยชน์ในระบบกระบวนการยุติธรรมที่อ่อนแอ ยกตัวอย่างเช่นนายตู้ห่าวเนี่ย ที่กระบวนการฟ้องร้องดูเหมือนจะเป็นได้ด้วยดีนะครับเอาตัวไปขึ้นศาลได้แต่กลับมีกระบวนการเตะถ่วงนะครับเต็มไปด้วยการทุบทำลายพยานหลักฐานสำคัญและมีกระบวนการล้มคดีโดยมีคนมีเส้นนะซึ่งต้องถามหาความรับผิดชอบจากผบชน.ผบตร.และนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บัญชาการสูงสุดของข้าราชการตำรวจนายตู้ห่าวเนี่ย มีการเปิดเผยมาครั้งหนึ่งบอกไปเกี่ยวกับหลานของพลเอกประยุทธ์ด้วยใช่หรือไม่ จึงพยายามเตะถ่วงคดีนี้ และได้อภิปรายนะครับพร้อมกับเปิดรูปถ่ายร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากับสสพะเยาพรรคเศรษฐกิจไทย สมัยที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เป็นไม้เป็นมือให้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกนะครับเปิดรูปถ่ายบอกไปถ่ายคู่กับตู้ห่าวถึงขนาดที่ว่าถ่ายรูปในบ้านงานปาร์ตี้ภรรยาของร้อยเอกธรรมนัสด้วย นอกจากนี้ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยยังเลี้ยงจีนเทาอีก3คนก็คือนายจางเจียนฟู่นายเกาฉีและก็นายเฉินเฟิงเชา ที่อาศัยอยู่ที่เดียวกันนะครับ ก็คือเลขที่888อโศกดินแดงบนที่ดินโฉนดของร้อยเอกธรรมนัสมีส่วนเกี่ยวข้องมีไปอยู่บ้านเขาเลยนะครับ3คนนั้นและมีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินบริจาคเข้าพรรคพปชร3ล้านบาทนะครับส่วนนายหลินหลงนะครับที่แต่งตัวเป็นเครื่องแบบทหารเนี่ยสนิทกับนายตู้ห่าวปัจจุบันหนีไปแล้วออกนอกประเทศไปแล้วมีรูปถ่ายที่บ้านป่ารอยต่อร่วมกับพลเอกประวิตรด้วยเขาเปิดหลักฐานหมดนะฮะรูปถ่ายสนิทกันมากนะถึงกับปริ้นออกมาสแกนออกมาแล้วก็แปะฝาบ้านกันเลยทั้งหมดนี้ จึงเป็นเหตุว่าทำไมการสอบสวนและดำเนินคดี จึงจบเพียงเท่านี้รังสิมันบอกว่า แถวชายแดนตรงข้ามแม่สอดมีการเปิดโครงการใหม่ๆ ช่วยก๊กโกนะครับซึ่งเป็นบริษัทนะครับเจ้าของก็คือนายเสือจื้อเจียง หน้ากากคือโฆษณาสมาร์ทซิตี้บนเนื้อที่7ไร่ บนเนื้อที่ 70,000 ไร่วงเงิน 1.5 หมื่นล้านบาทนะฮะขออภัย 1.5 หมื่นล้านเหรียญสหรัฐศูนย์รวมอุตสาหกรรมความบันเทิง นายเสือเนี่ยสร้างภาพเป็นธุรกิจนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแต่สถานที่แห่งนี้ปรากฏว่าทำธุรกิจจริงๆก็คือธุรกิจผิดกฎหมายมีเหยื่อคนไทยมากมายถูกหลอกมีโครงการที่โหดเหี้ยมนะครับหรือว่า KK Park แห่งนี้ก็คือสถานีปลายทางของการค้ามนุษย์ครับเหยื่อที่ถูกใช้ไปทำงานเนี่ยจนหมดประโยชน์ก็จะถูกคือเอาคนไปทำงานหมดประโยชน์จะถูกตัดเอาอวัยวะ มาทั้งที่มีชีวิตอยู่นะครับอวัยวะนั้นไปขายแล้วก็ร่างกายเนี่ยก็โยนทิ้งไปนะครับนี่คือนรกบนดินที่เข้ามาประชิดชายแดนไทยน่ากลัวกว่านั้นคือจะได้เห็นความพยายามของบริษัทนี้มาตั้งโครงการในไทยครับเอาเงินจากการเฉือนมนุษย์เป็นๆเนี่ยนะครับค้าอวัยวะแล้วก็เงินที่เหลือที่ได้เอามาฟอกในไทยอย่างนั้นหรือเปล่านะครับมีเส้นสายกับพวกพรรคการเมืองและไม่น่าเชื่อพลเอกประยุทธ์เนี่ยปล่อยให้คนเหล่านี้เข้ามาประเทศได้อย่างไรต่อมานายเสือถูกจับกุมตามหมายจับของจีนนะครับ เป็นหมายแดงแต่คนในครอบครัวของเขายังลอยนวลหนึ่งในนั้นคือหยูชินฉีมาเป็นประธานสมาคมมณฑลซานซีสมาคมแห่งประเทศไทยครับนะเข้ามาอยู่ในไทยแล้วนะ มีชื่อเป็นประธานอยู่นะใช้รูปที่ถ่ายกับพลเอกประยุทธ์มาหากินให้ตัวเองบอกว่าสนิท นี่เป็นภัยเงียบและร้ายลึกดึงดูดจีนเทาๆเข้ามานอกจากนี้นายหยูยังกระทำความผิดต่างๆโดยที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้แต่นั่งมองตาปริบๆคือไม่สามารถทำอะไรได้คุณรังสิมันบอกว่ากรณีแบบนี้คือปัญหาอาชญากรรมข้ามชาตินะมันลุกลามต่อท่อมาในภูมิภาคนี้เป็น10 ปีแล้วหลายกลุ่มมาเจาะประชิดชายแดนนะครับมุ่งเป้ามาโกยกินประเทศไทยนะครับแล้วเจาะมาถึงกทมกรุงเทพมหานครเมืองหลวงเมืองสวรรค์เมืองฟ้าของเรานี่แหละเปิดบ่อนการพนันเปิดตลาดยาเสพติดแก๊งคอลเซ็นเตอร์โฆษณาหลอกลวงค้าประเวณีค้าอวัยวะที่ตกเป็นเหยื่อก็คือคนไทยคือลูกหลานที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะครับคือผู้บริสุทธิ์ที่น่าเจ็บปวดคือบางคนไปสมรู้ร่วมคิดอนุญาตให้กลุ่มคนเหล่านี้มาเติบโตในไทยนะครับกลับเป็นคนไทยด้วยกันเองนี่คือพวกไทยเทาครับที่ไปร่วมกับพวก ชายแดนเทาๆมาเปิดบ้านรับโจรให้ปล้นประเทศตัวเองกระทำย่ำยีขืนใจพี่น้องประชาชนมา8 ปีนะครับไทยเทาพวกนี้แฝงตัวอยู่ในไหนบ้างนะครับในตำรวจในทหารรังสิมันชี้ไปกระทั่งว่าในแม้แต่ว่าในศาลคุณรังสิมันพูดในสภานะครับ และข้าราชการ หลายสำนักครับสูบเอาผลประโยชน์จากเลือดเนื้อคนไทย โอ้มันย่อยยับจริงๆนะครับตราบใดที่ทุนเทาพวกนี้ยังอยู่เป็นอาชญากรรมทั้งในชาติทั้งต่างชาติเนี่ยนะก็เป็นท่อน้ำเลี้ยงไม่มีวันที่มันหายสาบสูญไปไหนเพราะฉะนั้นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อข้างหน้าคือหมุดหมายสำคัญว่าจะตัดสินใจ อยู่ยังไงกับยาเสพติดพนันออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมสารพัดรูปแบบจะอยู่ยังไงกับตู้ฮาวจะอยู่ยังไงกับคนชื่อประยุทธ์ครับ พวกนี้ทำธุรกิจมืดได้ดิบได้ดีแล้วทำลายชีวิตอนาคตไม่แน่จะเป็นคนในครอบครัวของพวกท่านก็ได้ ยิ่งอ่านยิ่งเหนื่อยครับ ดูแล้วเนี่ยมันกลายเป็นธุรกิจที่มาประชิดชายแดนแล้วก็บางคนบางที่ก็ปรากฏมีหมายจับบางคน บางชื่อ ก็ปรากฏมีชื่อเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580